ไม่
มึงสิจี่หรือมึงสิเผา อีผีเลียเลือดมึง
เผาไง
เผาอีหยังเป็นซั่น
เอาจังซี่นะเขาเอิ้นเผาตั๊ว คันใส่น้ำน่ะเขาเอิ้นต้ม คันมีถ่านน่ะเขาเอิ้นเผา
แต่ปิ้งก็ปิ้งบ่ถืกสูตรละอีห่า
ก็ถืกปานนี้แล้วมึงสิเอาถืกปานไหน
มึงสิใส่ไม้หีบซะแตกหยัง บ่แม่นไก่แม่
แต่ปิ้งไก่เฮือนกูก็เฮ็ดจังซี่ตั๊ว
เขาใส่แต่เหล็กปิ้งน่ะก็พอแล้วอีห่า
เหรอ
มันใส่ไม้หีบมันนั่นง่ายหรือ โอ้ย แล้วหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะ
อย่านะ กูมาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากนะ
<laughs> อย่ามาเรียกฉันปือ <laughs> อย่ามาเรียกฉันปือนะ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
มึงไปไสมาก่อนมื้อนี่ เมิดมื้อ
ยังก่อน
มึงไปไสมาเมิดมื้อก่อน
ไปนอนบ้านเพื่อน
คนอย่างมึงมีเพื่อนด้วยเหรอ
ถิ่นกำเนิดกูนะ
โอ้ มึงเกิดแถวนี้เหรอ
กรุงเทพอ้อมน้อย
แถวมหาชัยเตะ
มหาชัย
เออ ไปนอนห้องเพื่อน กูถ่าเมิดมื้อบ่ได้ข้าว กูก็บ่ได้กินอีห่ามึง
มึงคือสิต้องถ่ากู กินข้าวซื่อคือสิถ่ากูเดี๋ยวนี้
เอา ตำบักหุ่งบักหยังกับมึง ผู้ใดตำสู่กูกิน คันมึงบ่อยู่
บ่เห็นหน้ากูกินบ่แซ่บเด้อนี่กูว่า
บ่มีผู้ตำบักหุ่งสู่กูกิน มึงเข้าใจบ่
แม่ค้าบ่อึดบ่อยาก
นี่บ่ไปนอนห้องเพื่อนได้มาใส่สี่ตัวนี่บ่
ใช่
โอ้ย อีห่ามึง มึงต้องพลิกดูๆ ได้หน่อย
โอ้ย ขอบคุณค่ะ บ่เอิ้นกับแม่นี่
มึงจะมาขอบคุณแม่ แต่กูเป็นผู้นั่งเฝ้า กูก็บ่ได้กินนำ เอามาฝากพะนะ
ผู้ใด
นั่น
เอามาฝากให้เขาเห็นซื่อๆ นี่
เอามาฝากให้เห็นให้เบิ่งซื่อไหม
แล้วไผกินบัด
ก็สิมันตัวมันเป็นผู้กี
ลองละน้อยหงายทวน
กูเงินแต่ว่ากูโทรไปหาน้อย มึงอยู่ไหน อยู่ห้องเพื่อนปะนะ คนอย่างมึงมีหมู่อยู่ติวะ